สวัสดี FC และเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่า ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คลิป เมื่อวานที่ลงให้ดูแล้วก็ มันติดด้วยว่าเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ได้ทำการลบไปแล้ว เพราะว่า ก่อนที่จะนำมาลงผมก็ได้ตัดต่อแล้วก็ใส่เสียงเพลงลงไปนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เก่งพอ บังเอิญพอลงไปใน YouTube แล้วทีนี้มันเกิดขึ้นลิขสิทธิ์ขึ้นมา ผมก็กลัวว่ามันจะมีปัญหากับช่องของผม และผมก็ได้ทำการลบคลิปนี้ไปนะครับ แล้วก็ ลงคลิปอื่นแทน แต่ว่าคลิปที่ผมลบไปนั้นผมก็ได้นำมาแก้ไขใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่ สำหรับ FC และเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้ว FC และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ดูก็ติดตามดูได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ก่อนจะกินข้าวทุกครั้งนะครับกฎของป่า ลืมไม่ได้เลยนะครับ หมายถึงว่าการให้เกียรติป่านะครับ น้ำใจจากป่านะครับ แบ่งให้เขากินเอามานี่ นี่แหละครับล้างจานไม่มีน้ำยาล้างจานไม่มีอะไรที่เราใช้หรอก นี่ก็มีพวกใบไม้เราทำเป็นที่ล้างจานนะครับ ตามมาแล้วครับ โอ้ยอยู่ไกลขนาดไหนก็ตามมาเนาะ ไม่ตามมาเห็นเรา มาได้ยังไงนี่ โอ้นี่แหละครับ คิดถึง ดีใจใหญ่เลยครับหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่เจอพวกผมมาป่าครับ น้องๆนี่ดีใจดูนะ มานี่มาเดี๋ยวให้ข้าวกิน ครับ นี่นะครับชื่อน้องรจนานะครับ ตามพวกผมมาป่า เพราะว่าอยู่ที่ข้างในนู้น มันกินข้าวไม่ทันเขานะครับ เพื่อนๆเขากัด ก็เลยอยู่กับเขาไม่ได้ก็เนี่ยต้องตามพวกผมตลอดเพราะว่าพวกผมให้ข้าวนี่ก็ จะแบ่งให้กินนะครับ จะคอยเฝ้านะครับถ้าไม่เฝ้านี่ไม่ได้กินเพื่อนจะแย่งกินหมด ก็เลยอยู่ไม่ถูกกับเพื่อนครับ ตามมา อันนี้ก็ หุงข้าวอะไรก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ยทอดปลากินกันควันน้อยในปลาไม่เหมือนเตาแก๊สนะครับ ทอดปลากว่าจะได้กินก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับนี่ ตะกะฟืนมันชื้นนะครับ มันก็ จะช้าหน่อยมันไม่เหมือนเตาแก๊สเราต้องคอยดูอย่างใกล้ชิด น้องก็กำลัง ก้มเป่า ควันนะครับ ให้ไฟมันลุกจะได้ร้อนขึ้น เห็นไหมครับช่วยเหลือกันดีจริงๆเลย ทอดปลานะครับ ดู ตะหลิวเราเพื่อนๆ <laughs> จากธรรมชาตินะครับเดี๋ยวทำกันเอง ออกไปนะครับเนี่ยรอสักหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินละ อาหารเช้าเราก็ไม่เน้นนะครับว่าเช้าเช้าส่วนมากจะไม่ค่อยกินนะครับจะสายๆหน่อย ไม่สายเราเกือบเที่ยงก็มีนะครับกินข้าวเนี่ยเป็นอาหารเช้าพวกเรา เนื่องจากว่าเรา จะได้ทำกินก็ต่อเมื่อเสร็จจากภารกิจแล้วครับถึงจะได้ทำกินกัน ควันหน่อยนะครับ ควันธรรมชาตินี่แหละ นี่ครับทอดปลา เปลี่ยนเตาใหม่เมื่อกี้นี้ใช้เตาก้อนหินแล้วมันแคบเกินครับ มันไม่มีออกซิเจนเข้ามันเลยควันเยอะก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นเตาสามขานะครับ <laughs> นี่ครับ กว่าจะได้กิน น้องๆก็หิวข้าวนะครับ นั่งรออยู่ ตามมานู่นนะครับ อยู่ไกลขนาดไหนก็ตามจนเจอ นี่ครับเพื่อนๆ ก่อนจะกินข้าวทุกครั้งนะครับกฎของป่า ลืมไม่ได้เลยนะครับ ทุกครั้ง เพราะอะไรครับ เพื่อขวัญและกำลังใจของพวกเราแล้วก็ความสบายใจนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะครับ พวกผมก็ ทำกันอย่างนี้ทุกครั้งที่เรากินข้าวในป่า ไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะทำอย่างนี้กันตลอด ผมจะตักข้าวมานะพวกเราจะตักข้าวมานะครับหยิบมือนึงนะครับแค่พอเนี่ยนะครับ แล้วก็อาหารอะไรที่เราทำกินน่ะ เราจะยังไม่กินก่อนนะครับเราจะต้องนำมาเส้นเจ้าที่ก่อนนะครับเขาเรียกว่าเส้นเจ้าที่หมายถึงว่าการให้เกียรติป่านะครับ พรานป่าทุกคนจะรู้กันดีนะครับสิ่งนี้ทุกคนต้องทำ เพราะเป็นกฎของป่า มันก็มี มาตั้งแต่รุ่น โบราณมาแล้วนะครับกฎของป่าเนี่ยทุกครั้งที่เราจะกิน ข้าวกินอะไรเราก็ต้องเรียกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่บางคนก็ ไม่เชื่อก็จะลบหลู่นะครับ พวกเราก็อยู่ป่ากันมาเป็น10 กว่าปีก็อยู่อย่างนี้ทุกครั้ง ทำให้เรา มีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ นี่แหละครับ เราก็ตักข้าวมาแล้วก็ ใส่ใบไม้ครับอะไรก็ได้ใบไม้แหละในป่าสะดวกดีแล้วก็มาวาง บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางครับที่อยู่ที่นี่ที่ปกปักรักษา ให้คุ้มครองพวกเรา ให้ อยู่รอดปลอดภัย จากอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับจากสัตว์ป่า หรือไม่ก็จากอะไรที่เรามองไม่เห็น นี่แหละครับ เจ้าป่าเจ้าเขา เขา รู้เขาก็จะได้ให้พรเรา หรือไม่ก็ให้โชคให้ลาภเรานะครับ ให้เราโชคดี บางคนก็ โชคดีนะครับ นอนฝันก็ได้เลขได้เบอร์อะไร ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ถูกก็มีหลายคนครับ นี่แหละ มันเป็นความลับความพิศวงของป่า ป่ามันยังมีอาถรรพ์อีกเยอะนะครับเพื่อนๆที่เราต้องเรียนรู้ มันมีคำว่าเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นแหละครับ ป่านี่ เป็นธรรมชาติของมัน ครับผม นี่ก็จะมาเส้นเจ้าที่หน่อยนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ กินข้าวอะไรที่ผม นี้ถวายให้นะครับ ก็กินแล้วก็ให้คุ้มครองพวกผมปลอดภัยนะครับ ให้โชคให้ลาภพวกผม เพราะพวกผมก็มาดูแล แผ่นดินประเทศชาติของพวกเราให้ ประชาชนและทุกคนได้อยู่อย่างสบาย มีความสุขครับ ก็ ดูแลพวกเรารักษาพวกเราให้ตลอด ให้รอดปลอดภัยนะครับ จะได้กลับไปหาครอบครัวของพวกเราที่รอพวกเราอยู่ข้างหลัง ครับผม ก็อธิษฐานในใจก็ได้นะครับ ที่เราคิดได้ไม่จำเป็นต้องพูดแบบเสียงดัง แต่คือความรู้สึกเราที่เรา อยากให้มันดียังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ นี่แหละครับกฎของป่า สวัสดีครับเพื่อนๆมากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ไม่เช้าแล้วครับ นี่ก็ สายๆหน่อยแล้วครับ เนื่องจากว่าจบจากภารกิจกันก็ หิวข้าวกันเลยทำกับข้าวกินกันนะครับ ก็ เมื่อคืนก็ ไปหาปลามานะครับ ก็ได้ปลามาปลาจากลำธารนะครับ ปลาธรรมชาติ มาทอดกินกันนะครับนี่นะครับ ข้าวก็กินอย่างนี้นะครับนี่ไม่ ได้ที่ว่ายุ่งยากอะไรง่ายๆนี่นะครับ ไอ้ กะละมังวิเศษครับ สะดวกสะดวกง่ายๆ ลองชิมดูก่อนนะครับ ไม่ค่อยเค็ม นี่ใส่น้ำปลาหน่อย นี่ครับขาดไม่ได้เลยน้ำปลา ชูรสชาติดีที่สุดครับ กินไปแล้วทำให้ฟินเยอะ หยอดน้ำปลาหน่อยๆ รสชาติจะได้ดีขึ้น ครับผม ลืมไป เมื่อกี้เก็บผักข้างทางมาด้วย นะครับ ผักธรรมชาตินะครับ ยอดอ่อนสตอนะครับ กินได้ไม่มีลูกมันก็กินยอดมัน กินง่ายอยู่ง่ายครับพวกเราไม่ยุ่งยาก กินแค่อิ่มก็เนี่ยครับ พักผ่อน อยู่ป่าก็งี้แหละครับ เนื้อปลา เนื้อหวานนะปลานะ เป็นปลาสด นี่นี่
จะเป็นยังไง
พริกสดครับเพื่อนขาดไม่ได้เลย
รางมาตั้งแต่ตี 4ค่ะ
กินไป แกล้มพริกสดไป
ปรากฏว่า16 คนไปโหวตเห็นชอบ
ทำให้ กับข้าวรสชาติดีขึ้น
นี่ไม่อายเหรอ เขาไม่เอาเรา แล้วเราไปยกมือให้เขาอ่ะ
ไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวแล้วเขาไม่รับ
คือคุณชวนเนี่ย คือพี่กลัวดับน้ำผึ้งใช่ไหม ลักษณะแบบ
เป็นหูตั้งเลยครับ
เคยเห็นแล้วมัน ขาดไหมน้ำเกลือราดนะ คือประหนึ่งว่านี่
ได้เรื่องเลย
เขาไม่เอาเขาก็พูดชัด นี่ไปเสนอตัวทอดตัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าคุณเดชกับคณะก็บอกว่า เห็นกับประเทศชาติ
นะครับ
เป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้าน แต่ ได้โปรด อย่าเอาความขัดแย้งใน
อาหารไม่จำเป็นต้องเน้นว่าต้องหรูหรานะครับ แค่ข้าวกับที่มัน
ผมเป็นสสรุ่นใหม่
ติดข้าวได้รสชาติก็อร่อยแล้ว อยู่ในป่า
แค้นอคติอะไรก็เรื่องของอย่าเป็นมรดกมา10 กว่า20 คน
ยิ่งเวลาเราเหนื่อยๆนี่ยิ่ง กินอร่อยเลย
ไม่ได้ที่ถูกประหาร เพราะไปพบคุณทักษิณมาจริง
คุณเดชอินบอกค่ะ
ผมรู้จักทุกท่าน
ค่ะ
คืออีกมุมหนึ่งเราจะเพิ่งเห็นว่า ก่อนหน้าประชาธิปัตย์จะเกิด
ตักข้าวมาเยอะก็ กินเผื่อน้องด้วยครับน้องสีขาตามมา
เปิดหน้าชนกับคุณชวนนะ เคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
จริงๆค่ะเคยเห็นนะ เมื่อวานนี้ไม่ต้องแปลกใจคน
เคยให้ข้าวเขาก็จำในเนี้ย ไปไหนก็ตามนั่นแหละเขาไม่เห็นเราก็ตามหาจนเจอ
ออกมาบอกเลยขับ ยังไงก็ต้องขับ ถ้าขับออกจากพรรค ให้ไปให้เขาไปอยู่พรรคที่เขาอยากอยู่ให้ไปรัฐบาลเอาไว้อีสานเอาไว้ยังไง
ใช่ค่ะกลุ่มตัวแทนสาขาสมาชิกประชาธิปัตย์ภาคอีสานยื่นหนังสือขอให้กรรมการบริหารพรรคมีมติขับกลุ่มสสที่โหวตสวนมติพรรคค่ะนี่ยื่นเรื่องให้ส่งต่อไปยังคุณจุรินทร์รักษาการหัวหน้าพรรคนะคะ
นอนกลางคืนก็นอนป่าอาถรรพ์นะครับ นอนไม่ค่อยหลับหรอก
ถ้าขับเนี่ย 5 คนเลยนะ
มันเขาเรียกว่าผีอำครับ
ค่ะ
น้องไบรท์ คือถ้าขับมันจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็น scenario เท่านั้นท่านผู้ชมเพราะคุณเดชก็บอก เดี๋ยวเรื่องกรรมการบริหารพรรคก็รู้ถูกไหม
อาการนี้ก็แก้ไม่หายหรอกเรื่องผีอำนี่
ค่ะ
ใครจะขับใคร
บางทีก็เกิดจากความเหนื่อยล้าจากอะไรบ้าง
จะมีข้อหานะว่าทำตาม
พอ
แหกมติพรรค
ก้มหัวลงเปลได้ก็หลับแล้ว
ไม่เห็นชอบ
ค่ะ
จะขับคุณชวนเหรอ หรือยังไง
นอนไปก็รู้สึกเหมือนตะคริวกินเหมือนกับอะไรบ้างละเมอไปทั่วไปคิดถึงบ้านอะไรมั่ง
ค่ะ
ชีวิตพวกเราก็เงี้ย
พวกเรา ลงมติขับตัวเองกันไหม
เพราะว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคกันอยู่แล้ว
มันต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ไง
ค่ะ
และถ้าอยากไป ลงมติขับเนี่ยมันมีความหมายก็คือไปหาพรรค
กินข้าวก็แยกย้ายกันกินนะครับกินด้วยกันไม่ได้เพราะว่า
ใช่ก็คือขับออกจากพรรคนี้แต่ความเป็นสสยังอยู่ก็คือไปหาพรรคอื่นสังกัด
ต้องช่วยกันดูเป็นหูเป็นตา
หาพรรคไหนก็ได้พรรคอนาคตไกลที่ตั้งไว้ก็ได้ที่เข้าไปตั้ง
ค่ะ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์บอกไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะ
ไม่ได้เกี่ยวกันนะคุณชัยธวัฒน์ยืนยันค่ะ
มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์นี้ผมคิดแบบ ชั่วร้ายอ่ะ คือประมาณว่าเอาเราไปกันเถอะแล้วทำไมเรา
อากาศช่วงคืนก็
ลงมติ ขับพวกเรากันเองไหม
เย็นมากๆเลยโอ้โหนอนก็ไม่หลับ นี่ครับ น้ำใจจากป่านะครับ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ เหลือนะครับ ก็แบ่งกัน ให้น้องๆด้วยที่ตามมา เพราะว่าเราหิวเขาก็หิวเหมือนกัน ในเมื่อเขาตามมาแสดงว่าเขาอยากจะมาอยู่กับเราอยากมากินกับเรานะครับก็แบ่งให้เขากินเอามานี่ นี่แหละครับ น้องหมาสี่ขา หน้าที่ที่เราไม่เคยลืมเลย ยังไงก็แล้วแต่ เราอยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ครับผมกินให้อร่อยนะ กับข้าวถึงแม้มันจะไม่ได้ดีเลิศเท่าไหร่ แต่ความหิวก็ทำให้เราอร่อย นะกินให้หมดทุกเม็ดข้าวสงสารชาวนา ปลูกข้าวให้เรากิน ทุกเม็ดมีค่ารู้ไหม กินทิ้งขว้างก็ ให้คิดถึงคนที่ทำให้เรากินกว่าจะได้แต่ละเม็ด กินไปอย่าให้เหลือนี่ก็หกอย่าให้หก นี่ครับ <coughs> เขาเรียกว่า น้ำใจจากป่านะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัย มาอยู่กับเราก็ดี ยามเราหลับค่ำคืนก็ เขาก็เป็นเวรยามให้กับเรา ปลอดภัยได้ก็เพราะพวกเขาแหละครับ อยู่กับเรา เขาพูดไม่ได้นะ แต่ว่าเขาเข้าใจรู้สึก เข้าใจรู้สึก ไม่มีคำว่าโกรธ ไม่มีคำว่าโมโหนะ ครับ กิน ไม่อิ่ม แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อต่อไปค่อยกินใหม่เอา อย่างน้อยก็แค่ประทังความหิวไปก่อน ลงท้อง มันก็ทำให้เรามีแรง อิ่มแล้วเหรอ พูดเสร็จก็ไปเลย นั่นมันรู้เลย ครับผม นี่แหละครับความรักพวกเรา กินข้าวอิ่มแล้วก็ ล้างจานก็ล้างกันง่ายๆนะครับ นี่ เห็นไหม กะลอนนี้กะลอนวิเศษ ทั้งกินทั้งใช้นะครับ ประหยัดประหยัดเอา อยู่ในป่า บางที่ก็อยู่สูงก็หาน้ำยากหน่อยนะครับ ก็ใช้เท่าที่จำเป็น เราก็อย่างนี้เราอยู่ป่า เวลาล้างจานไม่มีน้ำยาล้างจานไม่มีอะไรที่เราใช้หรอก นี่ก็มีพวกใบไม้เราทำเป็นที่ล้างจานนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากครับชีวิตเนี่ย ถูๆไปครับ นี่ก็ได้แล้ว ถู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  ครับผม สะอาดแล้ว หลายรอบนึง แล้วก็ตากแดดให้แห้งไว้ คว่ำไว้ ฆ่าเชื้อ นะครับ สะอาดแล้ว ปึ๊บ นี่ครับ อเนกประสงค์ ทั้งกระทะทอดปลา แล้วก็ใช้เป็นขันสบู่ตักน้ำก็มี ขันอาบน้ำอะครับ เสร็จแล้วก็คว่ำไว้ คว่ำไว้นี่แหละ ค่อยมาเอา ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มีมาให้ดูเรื่อยๆครับ พวกเราอยู่กันง่ายๆอย่างนี้แหละชีวิต